เช็คด่วนค่ะ แปด สัญญาณเตือนสีของอุจจาระบ่งบอกโรคค่ะ เราควรลองสังเกตอุจจาระของเราบ้างนะคะ ทั้งสีทั้งกลิ่นทั้งขนาดค่ะ ซึ่งสามารถบ่งบอกถึงภาวะสุขภาพของเราได้ค่ะ และหากพบผิดปกติหรือมีสิ่งที่น่าสงสัยนะคะ ก็ไม่ควรละเลยค่ะ รีบปรึกษาแพทย์ทันทีนะคะ เพราะนั่นคือสัญญาณเตือนค่ะ ถึงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราได้นะคะ เช็คด่วนๆเลยนะคะ เจ็ด สัญญาณเตือนสีของอุจจาระค่ะ หนึ่งค่ะ สีน้ำตาลอ่อนนะคะ บ่งบอกถึงสุขภาพที่ดีค่ะ ระบบทางเดินอาหารเป็นปกติค่ะ อุจจาระที่สีออกโทนน้ำตาลถึงสีน้ำตาลอ่อนค่ะ เป็นสีที่เกิดจากน้ำดีนะคะ ระหว่างการย่อยอาหารค่ะ หรือถ้าหากเป็นสีเขียวค่ะ ก็ยังถือว่าปกติเช่นกันนะคะ เพราะอาจจะเป็นสีที่เกิดจากการกินผักสีเขียวเข้าไปมากนั่นเองค่ะ สองค่ะ สีออกโทนแดงนะคะ อาจเกิดจากการกินอาหารที่มีสีแดงค่ะ เช่นมะละกอ แตงโม กระเจี๊ยบ ซอสมะเขือเทศนะคะ เยลลี่สีแดงค่ะ หรือเครื่องดื่มสีแดงค่ะ ดื่มเข้าไปในปริมาณที่มากนะคะ สามค่ะ สีดำคล้ำค่ะ อาจเกิดจากการรับประทานอาหารที่มีสีดำค่ะ เช่นพวกตับต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตับหมู ตับเป็ด ตับไก่ เลือดหมูนะคะ เฉาก๊วย ขนมเปียกปูนสีดำ หรือข้าวเหนียวสีดำค่ะ ลูกหม่อน ยาบำรุงเลือดค่ะ ที่มีธาตุเหล็กนะคะ ก็จะทำให้อุจจาระมีสีดำคล้ำได้ค่ะ สี่นะคะ สีดำเข้มเหมือนยางมะตอยค่ะ นี่คือสัญญาณที่เป็นอันตรายค่ะ อาจจะมีภาวะเลือดออกภายในนะคะ ให้ไปพบแพทย์โดยด่วนค่ะ เพื่อตรวจอาการเลือดออกบริเวณทางเดินอาหารด้านบนนะคะ ลำไส้กระเพาะหรือหลอดอาหารค่ะ หากถ่ายอุจจาระเป็นสีดำบ่อยครั้ง อาจบ่งบอกว่าคุณอาจเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ และมีภาวะเลือดออกภายในได้ค่ะ ห้าค่ะ มีสีแดงที่ปนเลือดออกมาจำนวนมากนะคะ มักเกิดจากริดสีดวงทวารภายในนะคะ หรือภายนอกแตกก็ได้ค่ะ หรืออาจเกิดจากภาวะเลือดออกในลำไส้ได้นะคะ เช่น ถุงผนังลำไส้ใหญ่อักเสบ ผนังลำไส้แตกนะคะ ซึ่งควรรีบพบแพทย์ในทันทีเลยค่ะ หกค่ะ สีเหลืองนะคะ มีคราบมันและมีกลิ่นเหม็นมากค่ะ นั่นเกิดจากไขมันส่วนเกินที่อยู่ในอุจจาระนะคะ มีกระบวนการดูดซึมอาหารที่ผิดปกติ ซึ่งเป็นอาการผิดปกติเกี่ยวกับการดูดซึมของลำไส้นะคะ ก็ควรที่จะต้องไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาค่ะ เจ็ดนะคะ สีเทาเหมือนขี้เถ้าค่ะ บ่งบอกภาวะที่ตับนะคะ หรือตับอ่อนกำลังมีปัญหาค่ะ ซึ่งอาจมีอาการของตับอ่อนอักเสบ ตับแข็งนะคะ หรือตับอักเสบได้นะคะ ต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ แปดค่ะ สีอ่อนขาวหรือสีคล้ายดินนะคะ อาจบ่งบอกได้ว่าในอุจจาระนั้นขาดน้ำดีค่ะ ซึ่งมีสาเหตุจากท่อน้ำดีอุดตันได้นะคะ หรือผลข้างเคียงจากการรับประทานยาแก้ท้องเสียมากเกินไปค่ะ แต่ถ้าหากอุจจาระของคุณนะคะ แข็งเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆ นั่นแสดงว่าร่างกายได้รับน้ำและไฟเบอร์ไม่เพียงพอค่ะ ที่จะกำจัดของเสียนะคะ และก้อนอุจจาระนั้นนะคะ อาจจะอยู่ในร่างกายของเรานานเกินไปค่ะ วิธีแก้ไขก็คือต้องเพิ่มปริมาณน้ำที่ดื่มในแต่ละวันให้มากพอนะคะ และเพิ่มอาหารที่รับประทานให้มีเส้นใยค่ะ หรือที่มีไฟเบอร์มากนะคะ ในผักผลไม้ค่ะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ หันมาใส่ใจสุขภาพค่ะ หมั่นตรวจเช็คสัญญาณเตือนของสีอุจจาระนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ตรวจรักษาได้ทันท่วงทีค่ะ ค่ะ พบกับสาระดีๆกับพี่น้องได้ทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ